สวัสดีคุณผู้ชมครับ ผมอภัยนามเพลงทีมงานรักบ้านเกิด ดอท คอม วันนี้นำคุณผู้ชมมาพบกับคุณพ่อประสิทธิ์ บุญแก้ว เกษตรกรสำนึกรักบ้านเกิดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งท่านเองเนี่ยมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการทำเกษตรผสมผสานในรูปแบบเกษตรอินทรีย์ครับ วันนี้จะมาแนะนำเทคนิคเคล็ดลับในการป้องกันกำจัดแมลงในสวนไม้ดอกและไม้ผล ซึ่งท่านเองก็มีความยินดีที่จะร่วมเผยแพร่ข้อมูลผ่านทางเว็บไซต์ rakbankerd ดอท คอม สวัสดีครับคุณพ่อครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มีเทคนิคอ่าอะไรดีๆมานำเสนอครับ
ครับ ก็คือเทคนิคนะครับ หลังจากเบิ่งเบญจมาศแล้วในช่วงที่ที่ผ่านมานะครับที่นี่ครับมาเบิ่งกับดักแมลงในช่วงกลางคืนที่ที่แมลงที่มันจะมาวางไข่กับดอกไม้ฮะนะครับ เพราะว่าถ้าแมลงมันมาวางไข่คือการป้องกันจะใช้สารเคมีหลาย
ครับ
ถ้าเรากำจัดแม่มันในช่วงกลางคืนนะครับลดการลดปริมาณใช้สารเคมีจะลดลงประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการทำทำการเกษตรนะครับ
ครับ ปก ปกตินี่คุณพ่อใช้วิธีการนี้มาโดนแล้วบ่ครับ
อ่าใช้มาตั้งแต่ปีสามเจ็ดนะครับใช้มา
ปีสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ปริมาณอ่าของแมลงศัตรูพืชลดลงแน่นอน
อ่าถ้าตอนนี้นะครับแต่ก่อนนี้เราใส่สารเคมีถือว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการทำการเกษตร
ครับ
แต่ปัจจุบันนี้บ่ว่าสวนไม้ผลไม้ดอกก็ถือว่าอย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในการใส่สารเคมีแต่ไม้ผลนี่บ่ได้ใส่เลยนะครับก็คือจะมีกับดักแมลงนะครับในช่วงกลางคืนยามมื้อเช้าเขาจะมีผู้ป่าควบคู่กันเพื่อเพื่อล่อแมลงวันทองนะครับที่จะไปวางไข่กับไม้ผลนะครับ
ครับ รัศมีในการทำการไกลปานใดครับคุณพ่อครับ
อ่าตัวนี้นะครับคันคันต่ำลัดจากพื้นดินขึ้นไปนี่ประมาณเมตรกว่าๆนี่ก็จะอยู่ได้ห้าสิบเมตรนะครับมันจะอยู่ความสูงนะครับปริมาณแต่เราสูงขึ้นไปประมาณสองเมตรสามเมตรจะประมาณร้อยเมตรขึ้นไปนะครับถ้าเราเอาจากพื้นขึ้นไปนี่คือเขาจะเปิดช่วงหกโมงครับหกโมงเรียงยันสว่างนะครับยามเช้าเขาก็มาปิดนะครับ
ขึ้นอยู่กับความสูง หลักการทำงานเป็นจั่งใดครับ
การ และการทั้งบ้านของมันนะครับไอ้ตั้งเฮิงจะมี black light
หลอดแบล็คไลท์
นะครับ black light หลอด black light นะครับข้างล่างจะเป็นพัดลมเพื่อดูดนะครับปั่นใหม่ๆเข้ามาตรง
ครับ
black light พัดลมก็จะดูดลงมานะครับมันก็จะมาเข้าถุงในตัวนั้นแล้วมันมีแต่เข้าตาข่ายนะครับแต่ถ้าเรายามมื้อเช้าเขาก็มาปิดแต่เช้าก็มามัดนะครับครับมัดแล้วเขาก็ขยำขยำนะครับมันก็จะดังขึ้นนะครับ
อืม
ตัวนี้มันก็จะไปเกิดประโยชน์อีกนะครับไปเทใส่ต้นไม้มันก็จะเป็นฝุ่นเป็นปุ๋ยให้เราอีกนะครับก็คือนี่คือส่วนแมลงนะครับตอนนี้นะครับเขาได้งบประมาณจากกรมการปกครองมานะครับมาดัดแปลงจากต้นฉบับตัวนี้คือ สองพันเอ็ด นะครับเอามาดัดแปลงนะครับคือให้ทุกสวนที่ที่เอาตัวนี้นำไปใส่นะครับก็ตกอยู่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ
พันหกร้อยบาท
ครับ
อายุการใช้งานโดนเติบแน่นอน
ก็จนกว่าถังนะครับเขาเอาถังเขียวมาเห็ดนะครับถังจะเป็นถังพลาสติกทั่วไปมาเห็ดนะครับมาดัดแปลงแต่ว่าตัวนี้มันต้นฉบับมันก็จะจะคงทนจะแน่นหนานะครับ
อืม ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับก็คือว่าพอเปิดไฟนะครับเปิดไฟ black light ปั๊บเนี่ยอ่าพวกแมลงที่ที่มันมักมามาตอมนะครับมาเล่นมาเล่นไฟเนี่ย
ครับ เหรียญไฟ
มันเข้ามาปั๊บอ่าไอ้เจ้าพัดลมเนี่ยก็จะดูด
ดูดครับ
ดูดลงมาเกาะ
ดูดดูดลงมาใส่ ใส่ ใส่ในตัวนี้
วันนี้ทีมงานรักบ้านเกิด ดอท คอม ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณพ่อประสิทธิ์ บุญแก้วมากๆเลยนะครับที่มาแนะนำองค์ความรู้และเทคนิคดีๆให้กับเราในวันนี้ครับคุณผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวดีๆแบบนี้ผ่านทางเว็บไซต์ rakbankerd ดอท คอม ขอบคุณและสวัสดีครับ